คลิปนี้อาจารย์จะมาพูดถึงนะฮะจุดรวมของพลังโซนวิ่งเข้าบ้านโซนพลังของโซนหน้าบ้านนะครับก่อนชมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามให้อาจารย์นิดนึงกดแชร์ให้อาจารย์นิดนึงนะครับ เราเปิดประตูรั้วเข้าบ้าน ไม่ใช่ประตูบ้านนะฮะเป็นประตูรั้วสำหรับคนที่มีประตูรั้วเข้าบ้านเนี่ย ถ้าประตูรั้วกับประตูบ้านโซนหน้าบ้านเนี่ยมันอยู่มีพื้นที่ห่างกันเยอะเนี่ยเขาเรียกว่าลานเหม่งตึง ถ้าเลยเข้าไปถึงหน้าบ้านหน้าตัวบ้านคือว่าลานเหม่งตึงลานพลังงาน ลานเก็บโชคลาภแต่ถ้าเลยออกมาหน่อยก็เรียกว่าลานหมิงถัง หมิงถังก็คือโซนหน้าบ้านที่กว้าง เป็นจุดศูนย์รวมของพลังงานของพลังลมโชคลาภการเงินการงาน กระแสชี่ที่จะวิ่งเข้าบ้านน่ะ คุณมีพลังตรงเนี้ย ถ้าคุณมีหน้าบ้านบริเวณกว้างตรงเนี้ย คุณมีโชคลาภเข้าบ้านแน่นอนนะครับ แต่สำหรับคนที่ว่ามีพื้นที่น้อยเนี่ยก็อย่าไปคิดอะไรมากนะฮะพื้นที่น้อยนี่ครับถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ มันก็จะน้อยลงหน่อย ตามระดับของ step ของพื้นที่พื้นที่ที่กว้างขึ้น แต่ใครที่มีพื้นที่หน้าบ้านกว้างเท่าไหร่เนี่ยถือว่าดีถือว่าเฮงก็ปังแน่นอนนะครับ พื้นที่บ้านเนี่ยถ้ากว้างกว่าจะถึงประตูตัวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าจุดลานรวมพลังของเหม่งตึงเลยอะนะเหม่งตึงเหม่งตึงก็คือลานหัวความสว่างสวัยของพลังงานที่จะวิ่งเข้านะหรืออีกอย่างก็เรียกว่าหมิ่งถัง นะฮะลานตรงเนี้ยถ้าใครมีนะบ้านไหนถ้ามีบริเวณกว้างอ่ะ อาจารย์บอกเลยว่าดีเฮงปังแน่นอนโชคลาภเข้าวิ่งเข้าได้ตลอด นะครับจริงไม่จริงผมไม่บอกอาจารย์หน่อยนะก็จบกดหัวใจกดคอมเมนต์กดตามให้อาจารย์นิดหนึ่งกดแชร์ให้อาจารย์นิดหนึ่งนะครับ